สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ป้าสวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮาอันนั้นเนาะ FC
กราบไรกราบตั้งกราบดี
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้อันนั้นเนาะ FC จากทางศรีสะเกษคือเก่าเพิ่นฝากมักทุเรียนมาให้ มักทุเรียนภูเขาไฟ แม่นบ่เอ้ยจอย
เรียนภูเขาไฟ
ไปเอากับ น้องอันมึงยามาไปข้าวเดียวเนาะพี่
สวัสดีเด้อพี่น้อง ข้อยเป็นตากล้อง
เดี๋ยวเขาสิมา
เอาสิมาขาย
ไขกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เหาะแม่ตินิว
ใครบ้างล่ะ
อ๋อ
ว้า
ที่สังเก
ศรีสะเกษ
ต
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
ป้าบักตองเลย
ปลาบักทุเรียนกับบักตองเนาะ มีทุเรียนซีหน่วยเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าบักตอง
เอาเนี่ยเอา เอามา ป้าหน่อยบักใหญ่นึง
ทุเรียนสีหน่วยบักตอกไหม
มียาเนาะ
ไปตำติพี่
ยายแม่คุย
ยาแม่ปูยาอีกกล่องหนึ่งยาปลา
เออเอาไว้ตำกิน
ป้าพี่
แหมงน้ำ ใช้ยามีสองกล่องบ่
กล่องเดียว
สอง
บักตอกคือมันหน่วยใหญ่แต่
มาเก็บเอามาสองกล่อง
ทำอีทเขาบานอนนะจอมันแถมมักเขาดิ ก็มาโอ๊ย
ทุเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ หมาบักใหญ่นึง
มีบักทุเรียนซีหน่วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มีสีหน่วย
ไป
หลายกว่าเก่า
สี่หน่วยมาจากโลองมากาบาจากโลบ่
เอาออกมาอันนี้ เออจักโลเบิดนี้เนาะ
จากโล
ได้อีกรอบ50
บ่จะคงบ่
บะอาบองทุเรียน4 โล 50
เอาจากโล
จากโลมึงกาว่าหาจะคล้องหันมึงไปเอาของเขาได้ว่าจากโลเขาเอาคาพักเท่าไรนะ
รอบเบิดเลย
อ๋อ
เขาก็ถามเขาเท่าไหร่ซื่อๆ
บ่
ถ้าให้เดานี่สิประมาณ
เขาบ่ได้อะไรเป็นโน
สิปลายเนาะ
20 โลสิปลายถึง20 โลนี่แหละ
สิปลายสิหอดซ่าเอา
หน่วย
เบิดกล้อง
ผมมาจัก
หนึ่งก็ 5-6 โลเลย
ดาเบโดโด
3-4 โลเลย
20 30 โล
เบิดทุ่งด้วยหมักตอกเลยเนาะ
แล้วก็มีหมักตองน้ำเนาะพี่น้อง
ตองกันนะ
ป้าตำ
ตำว่าคลิปตำตองนะ
เนื้ออะไรเขา
เอ้าก็พานก็ตำมันตี
พานเปลือกเขาก็ย่ำๆใส่
บักตองก็มีบักมีแต่บักทุเรียนแทง
แม่นบักตองกับทุเรียนแท้
ปอกกิน เอาออกที่นิ้วจาน
ด้าน
เอาจะมาไข่ด้วยแล้ว
อะไร ด้านอะไรนะ
นิ้วสิปอกบ่
ปอกก็ได้ไม่ปอกก็ได้
ลงมาลงมา
ปอกแค่มา มาอันเฮ็ดเทียหน่อยหนึ่งให้ได้นอนไผว่ามันบ่เน่า
บ่ มันเหี่ยมันขาดบ่
บางอันเฮ็ด เทียหน่อยบักใหญ่เขาก็ไปเก็บเอา
มีแต่อันนี้น้ำมันทุเรียนแท้ไง
บ่เห็น
แต่เป็นน้ำกระแทกนะเนาะ
พี่อันนั้นหน่อยใด
ออกหน่อยได้ก็ได้หน่อยนี้ก็ได้
เบิ่งหาสิลองปอกแม่
เขาว่าคอยแล้วพักอยู่ก็เรียกกูเว้น
น้องไปอาหารทุกอย่างมาใส่ไปน้อง
เอาทุ่งยาง แม่เอาทุ่งยางมาใส่บักตองหน่อย
ทุกอย่างมาใส่บักตอง ตัวใหญ่เนาะบักตองทางฝั่งไทยเนาะ
เขาปลูกเอาบ่
เออปลูกเอ้า บ่ต้องที่มีบักตองตามธรรมชาติที่ไทยบ้านเรา
ปลูกตัวเดียนมาใส่อันนี้เนาะ
มาใส่ถุงมือบ่ มาสิเก็บใส่ถุง มาเก็บใส่น้อง
ดีดีจิลูก
นิ้วดี
มันดีใจแฮะ
นิ้วดีดี เก็บใส่ใส่ อ่ะบักตองก็ไล่โลกัน
ต้องเต็มธงนะคะพี่น้อง
มันแค่อีซ้ำอ่ะ
จิ้มก่อน
อะไรอันนี้
มาเดี๋ยวขอสิปอก
แอบเอ้ย
เดี๋ยวปีใหม่สิลองปอกเนาะค่ะพี่น้อง
มากินกันเนาะจะเอาบ่
นี่แกออกโดดมันออกเดี๋ยวพี่นี่
เออปิดแก๊สตัวนี้ก่อนปิด มันอยากเน่าวะนี่ บวบ
มันบวบบ่จ๊ะมัน มาน้ำรดอาจสิบวบ
เสียงก่อนเด้อ
เดี๋ยวลองปอก แต่กล่องไปยับถ่ายออกไปถ่ายอยู่เนาะให้มันเห็นมือทุกคน
หวานขนาด
ถึงใครมันหนัก มันเปลือกนะ
เปลือกนะเนาะ หานวดได้อะไรบ่
ไม่หน่อยเนาะ
เอามามามา
น้ำตาลมึงอย่าเลยค่ะ
แบบนี้จุด นี่ บ๊ายบาย
มีจักบัวจะว่าปีตัวนี้
แต่ยาน นี่นะคะพี่น้อง
อ้าว
อยากเน่าแล้วบัวนี่ไอ้จอย
มาเนี่ยเราเนาะ
ป้า
จะเอาตัวนี้ไป
แค่บอกแว่ง
ป้า
บอกแว่งมาเหมือนกันหน่อยชื่อตา
ต้องปาดอีกหน่อยหนึง
บอกกินดอก
เอาหน่อยได้ดีอะจ้ะนั่นนี่วะ
อันนี้ พอดีบางนี่ว่าอิ่มมันสิหาย
หน่อยนี่ปาดทางใดดี
อันนี้ปลาต้องปลาจังสิ
เดี๋ยวปลาที่ว่าบาน มันเป็นคือมันเป็นเบาจังจ้ะ
จะสิวะ นี่เนาะ
แม่กินแล้วไม่กินนะกินแล้วได้อย่างหนึ่ง
ให้บางนิ้วกินก่อนเลยจ้ะ
ให้เด็กกินก่อน
แบบใหญ่ขนาดนั้นเลยจ้ะเนาะ
ไปปาดเองมาไง
นี่เอาเสือจะไม่ให้เกินนะป้าเกินสีเอาไว้จับ
หาคือนะเขาพี่ แล้วมันกระแพงเบิดหน้ามันกระแพงแน่นอนจ้ะเนาะหมดสิเบิดเนาะ
เพลงเนี่ยตัวใด
จนดำเนาะ
ว่าแม่ที่เรา
มาเบิ้ง
เสียแม่ที่ดู
ไปพูดแล้วว่าเขาต้องปาดจะได้ก่อนเขาต้องปาดบัวใหญ่ก่อน
แม่นมันจั่งปาดง่าย
เอามือออกก็ได้เด้ออยากมา
อุ้ย ขวานมันหักมันบ่มีบ่อนจับแล้วบัดนี้
เอามันก็หักเนาะ อ่ะ
เอาหน่อยมาหน่อยนะเอาเสือ
อ่ะโดดเอาโดด มา
เออ
เสืออีวอบเป็นกินบ่ดำ
ไอ้ภูเขามันสิ
มันจังสิขึ้นสมบาย
ได้กินหมักทุเรียนภูเขาไฟ อยู่ลาวก็ได้กิน
เทื่อที่สองเลย
อยู่ลาวมีบ่วะอยู่บ้านเฮามีบ่
เทื่อที่สองเลย
มีคือกันแต่ว่ามันพันธุ์สายพันธุ์มันสีต่างกันเนาะบ่แซ่บ
พื้นบ้านเนาะ หอทัวนั่นปิ้นมาหอทัวมันเด้อบ่ฮะ
แกะ
สองสอง
เดี๋ยว ว่ามันสิถึงเหนือมากอื่น
มันสิถือตัวอื่นมาจากบอก
เดี๋ยวค่อยๆกัน
โอเคเบิ่ง
ค่อย
เดี๋ยวค่อยสิเดี๋ยวค่อยสิตัดค่ะ
ตามลูกมันเออเออหั่นน่ะปี
ที่จะเจอไปเบื้องนั้นก็ได้ อันนั้นฟ้าละบักมันแห้งอันนั้นได้
ถึงหัวมันสิ
ถึงกระซ้ำตรงนี้
นี่ถึงหัวมัน
บ้าที่เธอ
เจอเจอเจอ บ๊อบ
เดี๋ยวผ่ากลางมันอีกกันวัด
แม่มาสีมาแม่
อู้สาแสบตัวนี้
ตัวนี้แซ่บเนาะเนาะตัวนี้มันอยากบวมเนาะ
ไม่ใช่กินข้าวหวาน
กินเบิดซองในนะซองเออในหนึ่งนะ
โอ้ย ในหนึ่งแหละ ไม่ใช่กินข้าวหวาน เดินตัวเลยกินหนึ่ง ตัวเลยจาน
เดี๋ยว
ตัวขอแม่
มันตกขนมแล้วไป
ตัวขอแม่จานค่ะ เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวกินยำยำยำ
แต่ไม่สุดก่อน
เออ
นี่กระป๋องบ่ บ่พี่
เออบอกว่าได้ เออ บอกอะไรจะทำนี้เดี๋ยวแม่จะออกมาจาก
งามเป็นงามป้าแล้วหมดในปีนะ
ป้า
แม่เคย
ป้าปี
กินกินแม่เคยกิน
มันใหญ่ๆมัน
โอ้ย
ป้า
เลยว่า
ใหญ่เลย
มาแม่ เคยกิน
เออใส่ถ้วยกระโดด
เอาใส่สวยก่อนนะ
ไม่เอาให้อ่ะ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 
เอาปีปอกเนาะ
เคยกินได้ไม่เคย
แต่ว่ามีสองบัวบ่ก็จอดตัวนี้
มีสอง
อืม
โอ้ไม่ค่ะ ไม่ดัน นั่น แต่ว่าผมอยากนอนอะไรเอ๊ะ
เออจะได้ เอา จะได้มัน
ป้าอีปีหิงะไหมบ๊อบ
ป้า
ป้าปี
ป้า
เดี๋ยวกัน
ป้าคือนี่เข้าลง YouTube แล้วเนาะตัวนี้
งามไม่ดีอีดอนนวลในอีดอ
นี่น้องพี่น้อ
ตัวไหน
แม่
อืม โอ้เด้อเขากินเด้อตึงเด้อเขากินเด้อ
กินโล
กินเลย กินเลย
นวลอันนี้ได้มันหยวดใจ
ตัวนี้
อ๋อ
เอาไปให้อีเมเนี่ยค่ะเนี่ยเอาไปให้อีเมพูดกินได้แล้ว
เอาไปอีเมพูดเนี่ยไป
แล้วได้หัว
เห็นดีเราอยู่หัน
เดี๋ยวอีเมเราอยู่หัน
ไปไป
เป็น
อืม
แบบกูจุดก่อนเนาะ
เอาไปให้เรากินในหล่ะพี่มาก่อน
ชุดก่อนมันจะเป็นอย่างไร
แซ่บแซ่บแซ่บ
น้องพี่น้อง
แซ่บขนาด
มันต่างกันก็เหมือนเนาะ
เดี๋ยวไปให้อีเมได้ละ
คนละแบบ
ด้วยการมา
แต่คนละแบบอะจ้ะ ตัวนี้นวลได้เนาะ
เดี๋ยวค่ะโอ๊ย ตะกอก
คนกันเกาะไว้นี่
ตะกอกอันน้อยๆเดี๋ยวกินหน่อย
กินได้มันก็อันนั้นได้บอกคือกัน
โอ้ เอออย่าพยายามเอาในเก็บไว้เดี๋ยวเด้อขอจะเอาไปปลูกเด้อ
หมดเลย อันนี้คือว่าไม่ใครเอาไปปลูกอ่ะ
มันแนวพันธุ์ตัวนี้มันแสบอะไรเนาะ
หนวดมันได้เนาะ
เป็นจะได้
เด้อพ่อพี่น้องอยากแบ่งให้กินเนาะ
มันขึ้นอยากกระบอกปากเลยนะ
น้ำกินเขาปลาข้าวเขาแคบ
กินผู้เดียวเบิร์ดอยู่ว่าปีหมากมัน
บ่เบิดหรอก
บ่หรอกเนาะ บอกขันคือมึงสื่ออันเบิร์ดไอ้แบบ
ตัวไหน
นอนน้อยเดียวนึง
โอ้
ตัวนี้มันนวลได้เนาะหน่อยหน่อยเนาะเลยเนาะ
หอมพอดีเนาะ ให้คือว่าไปอีกหนึ่ง
อืม
เราเขี่ยวมาแล้ว กับป้าไปให้เรา
ป้าไปนี่ป้าไปตัวไหน
มันยังเป็นหมากูมั้ง
ยุ่มโชกเกาะ
โอ้แซ่บ
แซ่บ
ว่าเขามาปลาค่ะ
ไม่ใช่
แล้วก็ ต้องขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งทุเรียนมาให้กิน
ขอบคุณไม่ได้
นายมาขอบคุณในดอก
ดีใจขนาดเลยเนาะ
ขอบใจเด้อ
ขอบคุณเลย
ขอบคุณขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เอา เอา
ขวาเข้าขวาเข้า
ตัวใหญ่แห้งแซ่บ
โหเบาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
เขาหาตัวใหญ่มาให้ขอบใจยายเด้อ
อย่าสองอันอีเมลอันหนึ่งอีเมลอันหนึ่ง
จะมาปลาเขาเบื่อก็ดู
กรอบนอกนุ่มในเนาะ
แบบว่าในหน่อยๆนึงนะเนาะในหน่อยๆแบบ
ว่าใจก็งบนุ่มในว่ะ
เอาอีกเอาอีก บัวที่สามนะ
คอยเบิร์ดสามบัวเลย
บัวที่สามเนี่ยบอกกูกันนะ มึงเนี่ยได้น้อยอย่างตีเนาะ แต่มาหัวนวล
ปลาในมันไหวเด้อเนาะ
ก็ซื้อเอื้องเนี่ยคัน
นวล
ยังสองหน่วย
นี่
ป้าไปให้อีเมลเนาะ
ทา งนอกมันกรอบ อ่ะ ข้างในมันนุ่ม
มาดูลูกไอ้วะ ว้าวนิ้วสามบัวเลยแบบ เอาไง
ในมันดีมันสิปลูกออกอยู่เลยเนาะ
มาแกงเพชรมือ
เฮ็ดเขายังเขาวเหนียวทุเรียนนะแบบลองถ่ายคลิปเฮ็ดเขาวเหนียวทุเรียน
ใครจะเป็น
เฮ็ดเป็นเป็น
เอาหมักตองกินเป็นยังอ่ะ
เบิ่ง
เอามากัน
เออ
อ๋อ
โอ้ my god
เอ้ยกินได้ละ
มันปีนักมาจากไงเวิร์ดค่ะ
เออถึงมาเบิร์ด
ผมเป็นบัส
เลยพาเอา แล้วพาให้เอ้ย
อืม มีดีลูก
หมักตองอะไรทุกอย่างหนึ่ง
ได้แบบเหรอ
กินได้ไรสิ
เรากินทุเรียนอ้วนนะเนี่ย
บอก
ต้องมาที่ละ
ได้ให้ข่อยท้องหน่อยคือกินคนเดียว
จางหนึ่ง
อ่ะ
อยู่ไปหาซื้อได้ใหม่กิน
อ่ะ
ขอบคุณขอบใจได้เด้อที่ฝากมาเอาไปเอาข้าวเดียว กินให้ข้าวเดียว
ปลาตัวมันใหญ่พี่น้องพี่มันบานมันผม
ปลาใบตำ เออลองชิม ลองชิมมาถึงเนาะ
เดี๋ยว
พานเปลือก
กินน้ำกัน
อัน อิ่มหรอบ่
ไอ้ไม่อันวัวใหญ่มั้ย
เอ้ยบ่ได้กิน
กินแม่เลย
อ่ะ
อือหือ ค่อยไม่วน มันจะพาให้มัน
บ้าบ้า
เพราะ
เบอร์หนึ่งเนาะ
พาเขาคนแล้วพี่
แบบเว้ย
ไอ้เก็บบัตรเร็ว
พาได้เนาะ
แล้วคือปลาเลย
ก็บอกว่าไปรู้ขึ้นไปก็บอก
มาบิตี้ล่ะ
ไม่ต้องกินนะ
พานเปลือกมันกินทั้งเปลือกมันจะ
เออกินทั้งเปลือกได้ไอ้หมักตอกเนี่ยเนาะอยากชิมมาครั้งแรก
มาลองชิมเลยเอาไปจ้ะ
เขากินได้บ่
อืม
บ้านเราพี่
เฮ้ย
ว่าแสบเนาะ มักตองแสบนี่ข่อยมากมากมากได้บักตองไม่ได้
เอาไปตำตีบ่ะ
เข้ามาแต่ดงข่อยมากมาก
บักตกมันบานเอาหัวปุระไหน
แล้วเออจอยซีบนะ
แต่ว่าข่อยบ่ได้มักแกกินในมันข่อยมากินอันนี้มันนี่เออกินนวดมันให้หลายกว่า
นวดมันวะ
เอาไปตำนี่เบิร์เท่านั้นได้มีความแสบ
ตำใส่บักเกลือสุกเนาะ
เออ
อืม
ป๊าดเดี๋ยวจะเอาไปตู้เย็นเด้อบักตองเด้อ
ได้เห็นเน่าได้ขาด
ข่อยให้มากสุดว่ามักนี่ คันมีบักตองกินกับแจ่วอันนั้นนะแจ่วผงค่ะก้อยกินหังเบิร์เท่านั้น
ป๊อบ
ทำไม
เนื้อนุ่มนะ
น้องเรียกว่ากระเบิดนะ
บานเลย
ก็ถ่าย
ทานในที่เปลี่ยน
กูว่าเนี่ยบ่ได้เอาใส่ดอกตู่มาก่อน
เป็นหยัง กินเบิดก่อนบ่ โมเบิดบ่มันเป็นทงหมดแน่
ข้ามมากก็กินจังได๋พวกซุกมาเด็ดมาหยังก็ว่าเออกินไม่สมนั่นนี่ชวนกันกิน
อ่ะโอเค
อันนี้เลยบอกว่ากินโมเบิดแต่ก็เอามาเฮ็ดจะสิตรงนี้
แม่มันติกิน
แบบเยอะ
อันอยากเลย
ถ้าก็เคยเห็นมักตองบาน ปานจะกินมักตองก่อน
เฮ็ดดอกตรงสมเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวกินหมักทุเรียนก่อนเดี๋ยวเอื้อม
นี่นะพี่
เอา
คนลง
เอา
มีบางอันคือมั้ง มันเคยกินหมกตองบาน
บ่เคยกินหมักตองส้มก็บ่เคยกิน
เปลือกมันบ่ได้บานดอกเด้อข่อยบอก
บ่เคยกินหมักตอง
ข่อยสิบอกให้ เอาเปลือกมันความมีความสมความผาดเอาไปกินกับแจ่วไว้เถอะ
คุณผู้ชม
อืม
อืม
เอาเยอะ
อืม
เขาบ่ได้มักได้กินได้มันเปลือกเนื้อมันสิแซ่บมันต้อง
เอาในมันกะเนาะ
ความคือที่รีว่าแน่แบบปลูกเดี๋ยวจะเลิก
เก็บไปเนาะ
เขาป้าไปเบิดมาอีหยังคือกันแค่อย่างให้มัน ไหลแนวคือเก่า
เอาไอ้ถูกก็ได้
บางคน <laughs> บางคนเรียนเนี่ยก็พูดด้วย
เอาเก็บในเขาเรียนไว้
เอา
ให้เก็บไว้ปลูก
มาทำอีก แบบเน่าเนาะมันอีกทีเนาะ
ถ้าเราไปติดอ่ะ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิได้เบิดเพียงสำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจเด้อที่เขามาติดตามบ๊อบบี้นะคะ
ขอบคุณขอบใจไอ้ที่ส่งทุเรียน
ขอบคุณขอบใจค่ะมาทอเดียนเนาะที่ส่งมาให้พวกเรากิน
มาให้เนาะทุเรียนภูเขาไฟจากจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณหลายๆเด้
แม่น
โอ้โหเยอะ
อ
ก็คุณเด้อค่ะเขาเรียกข้าแบบข้าเผาเขาเรียกมาให้เด้อขอบใจเด้อ FC
เออ
ขอบคุณน้องขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆเด้ อ
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณอะไรเด้อ
ทางบ้านเฮาอาจสิ
ๆเจอกันใหม่คลิปหน้าหั่นแหละเนาะ
แม่นนะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ยังบอกมา
สิบอกว่าทางฝั่งลาวอาจสิสิ้นคำว่าขอบใจก็ต้องขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จี
ว่าสถาบันเขาไม่ตอบ
จี
แม่นขอบใจ
ขอบใจ
จี
ก็คือว่าแบบ
จี
มีหยัง
เป็นคำขอบคุณที่แบบว่าเฮาออกมาจากใจนะแบบอยากให้รู้สึกว่าเออเฮาขอบคุณอันนี้แหละแต่ว่ามันเพ้อคำว่าขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้อง
อืม
เนาะขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย
บาย